สวัสดีสวีดัตนะครับผม วันนี้ Left four Dead เดิมเช่นเคยนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ วันนี้จะมาเล่นโหมดเอาตัวรอด แล้วก็เป็นด่าน ฟาร์มเพาะปลูกนะครับผม เป็นโหมดเดิมนี่แหละ แต่ก็เปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆนะ จน เผลอๆยันสุดทางเลยนะ ก็แล้วแต่ คนดูว่าจะชอบหรือไม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมดตัวรอดออนไลน์นะ ก็รอผู้เล่นเข้ามา เราก็ไปลุยกันเลย เพื่อไม่การเสียนาฬิกานะครับผม เริ่มมาแล้วผม อันนี้เป็น เอ ไอ อยู่นะ สามคน มีผมคนเดียวที่ออนไลน์นะ นี่เป็น ฟาร์มเพาะปลูก มีปืนกล อยู่ข้างบนนี่น่าจะดีนะ แบบนี้ถือว่าสำหรับผมถือว่าโอเคนะผม จุด หนีจุดอะไรอยู่ที่สูง ก็ น่าจะอยู่ได้นานพอสมควรนะ เอาตัวรอดให้นานอะ
Yeah, you
แต่เราต้องไป กด
kill some zombies.
อะไรสักอย่างในด่านนี้ เพื่อเรียกซอมบี้ออกมานะผม โอ้ยข้างล่างมีปืน โอ้ยข้างล่างมีของเยอะอยู่นะ ระเบิดด้วย ปืนพก ปืนกลผมไม่ได้หยิบมา นี่ดีกว่าสกา นี่คือ วิ่งไปวิ่งไป ข้างบนข้างบน ต้องรีบขึ้นรีบขึ้น เฮ้ยอะไรอะไรเอา ยิงยิงอย่าล่วงอย่าล่วง เฮ้ยเฮ้ย ช่วยยิงดิ สวย โหเลือดเหลือหกสี่แล้ว หมายถึงหลอดเลือดเราตอนนี้ แคมป์ข้างบนได้เปรียบอยู่ ที่สูงนะ ห้ามโดน ตัวใหญ่ตัวแท้ง เฮ้ยตัวระเบิดสวย ตรงนี้ทำเลดีพอสมควรนะผม เพราะว่า มีทั้งปืนกลมีทั้ง ออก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  เฮ้ยตัวแท้งมา โอ้ตบกระเด็น แต่อันตรายตรงนี้แหละโดนตบที แทบยุบอะเลือดอะ ตบกระเด็นเลยนะ สวย ต้องอย่าอยู่กับที่นะผม ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ บอทตายง่ายอ่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เอาพัน เราติดอะไรเนาะ ตาย ลูกศูนย์ลูกศูนย์ ตาย เอ้า เพื่อนตายแล้ว มีที่ปั๊มไหมนี่ มีที่ปั๊มหัวใจอยู่เฮ้ย ช่วยหน่อย ปลุกชีพปลุกชีพได้นะที่ปั๊มหัวใจ สวยขึ้นมา พวกซอมบี้พวกนี้มันโหดร้ายจริง แคมป์อยู่นี้น่าจะโอเคอยู่นะ ปัญหาคือเอ้า ยิง ยิงสิรออะไรล่ะเพื่อน โอ้ยมันมาอีกแล้วถอย ถอย ต้องกินยาพาราเซตามอล ถอย เติมกระสุน ตัวอ้วก ไฟไฟ หลัง เรามาทางตันนี่ ตบตบ เพื่อนเราไปไหนหมดนี่อ้าว โอ้ โดนกระทุ้งเรียบร้อยเพื่อนเราอยู่ข้างล่างหมดแล้ว รอบใหม่เลยมีคนออนไลน์ไปแล้วก็ยังดีนะ ช่วยได้หน่อย คนหนึ่ง ต้องไปข้างล่างนะผม ไป ลุย เราเตรียมเสบียงเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อม จู่โจมแบบใส่ฟันแลบ หน่วยจู่โจมอะไรเงี้ย ลองอยู่รวมกัน อย่างน้อยก็มีคนออนไลน์มาหนึ่งคนก็ยังดีเนาะมาสองแล้ว สวย
Lead on, smart guy.
มาแล้วอย่างน้อยก็มีคนมาช่วยก็ยังดี โอ้ยมันอ้วกตัวนี้ มันมากันลืม ตบมันเอาเพื่อนไปไหนนี่เอาไฟไหม้ ใจเย็นใจเย็น ตบมัน ฆ่ามันให้หมด ตบ เฮ้ย สวยแคมไว้เรา เราแรกจะไม่เท่าไหร่ ต้องรอก่อน มา น้อยก็มีคนเข้ามาช่วยแล้วนะ ต้องรีบฆ่ามันเลยตัวพวกนี้อันตราย ตัวเล็กด้วย ตัวเปียกด้วย สวย โอ้ยไอ้นี่ปลาแมนไอ้นี่ปลาแมนเกิน ต้องยิงหัวหน่อยจะได้ลดไวๆนะครับผม เออไฟไหม้ล้อโลกล้อโลกเอาโดนพวกเรา <laughs> ล่วงอ่ะโดนพวกเราทีล่วงอ่ะ เอาข้างหลังเข้า ต้องยิงหมดอะตอนนี้ ถอยไป เราต้องขึ้นไป แคมป์กับเพื่อนเราแล้วข้างบนตอนนี้นะผม มาแล้วราวแรก สวยๆมาดีมาดีถือว่ามาดี เฮ้ย ตบมัน ตัวเล็กไอตัวเล็ก เอา ไงไง ให้มันก่อนโอ้โหทำไมมันล้มง่ายอะไรปานเช่นนี้ รีบขึ้นมาด่วนเลย มาช่วยกันหน่อย
Thank you.
ช่วยเป็นแท้งช่วยเป็นอะไรก็ได้ตอนนี้ กระสุน โอ้ตัวอ้วก ฆ่ามันก่อนเลยนี่อันตราย ตรงนี้มีอะไรเฮ้ย มียา กินกันเลยเรา ยามีเยอะเราต้องยาห่วงของนะ
Keep me for a bit.
เฮ้ย หามัน สวย หนีไปไหน ปืนกล ปืนกล เจอปืนกลเป็นไง หุ้ยมาไงนี่
This is getting serious as a heart attack.
สวย ต้องลงไปช่วยเพื่อนแล้ว ลงไปเราจะตายเอา เพื่อนเราตาย ปั๊มได้ เราต้องปั๊มหัวใจด่วน โหมันมากันไม่ขาดสายเลยพวกนี้ สวย หุ้ยเราล้มโอ้เราช่วยตัวเองไม่ได้ โอ้โดนพิษ เพื่อนมาสี่คนแล้วอ่ะ สี่คนจะไหวไหมนี่ โอ้ย นานสุดแล้วนะตอนนี้ เพื่อนอยู่ข้างบนหมดเลยเนาะ ไม่มีใครที่จะลงมาเลยเนี่ย นี่เล่นร้อยนัดอย่างเดียวเลยเนี่ย ซอมบี้มากันข้างบนเนี่ยไม่มาข้างล่าง โอ้ลงมากาวกาวลงมาคืนคืน ไปยิง อามัน แคมไว้แคมไว้ โอ้โหข้างล่างขึ้นมาอีก โจโจอ้วนระเบิดกระจุย ข้างหลัง ยืนเฉยๆกันทำไม แต่ละคนเนาะ ตอนนี้ซอมบี้มันยังมาไม่เท่าไหร่ แต่พอตัวแทงมาเท่านั้นแหละ มันป่วนจี๊ดๆบอกเลย ตายยากด้วยตัวนี้ ค่ายากค่าเย็นจริงๆดูดิพุ่งเข้าใจอย่างเดียวเลยนะ มาไปดิ มันตายแล้วในสุดมันก็ตายเป็นนะ แม่ตายยากตายเย็นเลย มันจะเพิ่มมาทีละสองตัวสามตัวเนี่ยยากขึ้นตรงนี้แหละ ไหนมันขึ้นมา โอ้มากันลืมลืม ต้องคอย support กัน อย่าให้มันขึ้นมาง่ายๆ โดยเฉพาะตัวนี้ ปั่นป่วนจัด ช่วยกันยิงช่วยกันยิง เฮ้ยตัวกระโดด เออ ยิงมัน สวย นึกว่ายืนเฉยกันอีกแล้ว มาก็ช่วยกันคอย cover ให้ดี เดี๋ยวตัวอ้วน ตัวแทงมาแน่ ไม่นานเกินรอหลังจากนี้ วางกันเลย วางเอาซุน มาแล้วมันมา ออกไม่ได้สวย จะตาย เราต้องกินยา
That'll keep me for a bit.
ปืนนี่ส่วนกระจาย โอ้เพื่อนเราก็กระจายตอนนี้ แยกกันเราตายอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเราจะตายเราเดินช้าลง เอายา ไม่เอายามา ยาอยู่ไหน
Hope you don't mind, I'm gonna take this first aid kit here.
พันก่อนเราจะตายเหมือนกันตอนนี้
Oh.
ถอยถอยถอย หลังเข้าระวัง กระสุน ใช้เนี้ยแรงเฮ้ยอ้วก อ้วกขึ้นมาแน่เลยมันน่าจะอยู่ข้างล่างนะไอตัวนี้ ตัวอ้วกเรียกมันว่าตัวอ้วก ทำเวลา มันขึ้นมาไอแทงมันขึ้นมา เอามัน เอามัน เอ้ยโดน เพื่อนเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลยนะ เร็ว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  เอามาช่วยสิโอ้โหโดนตบกันตะนาว เออช่วยก่อน ตัวแทงโอ้โห ไอตัวแทงนี่มันปั่นป่วนได้ใจจริงๆ สายอยู่ได้ตั้งนานนะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโหมดเอาตัวรอดฟาร์มเพาะปลูกนะคืออยู่ได้นานนี่คือยากอะยากอะถ้าไม่มีเพื่อน ด้วยกันนะแบบเพื่อนออนไลน์แบบรู้ใจอะไรเงี้ยอยู่รวมกันมันยากอะ
Okay.
เป็นซอมบี้ที่ เกมซอมบี้ที่ยากพอสมควรนะถึงไม่มีไม่ได้ปรับระดับอะไรมากมายก็ยากนะผม พอซอมบี้แต่ละตัวเราเอาตัวรอดเองไม่ได้เลยนะ คือเราช่วยตัวเองไม่ได้อะถ้าโดนดึงโดนลากก็เรียบร้อยนะยิ่งเจอ เอ ไอ แบบ ทื่อๆเดินเดินด่าๆนิดนึงนะผมแบบว่าโดนตบทีก็กระเด็นแล้วไม่สามารถช่วยเราได้แล้วนะผม เราต้องเอาตัวรอดเอาเองนะสำหรับ โหมดเอาตัวรอดของจริงนะที่มาคำว่าโหมดตัวรอดเองสำหรับแบบนี้ด่านนี้ก็เป็นฟาร์มเพาะปลูกก็จบกันไปครับผมครั้งหน้าจะไปเล่นด่านไหนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะและไปเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้คงต้องลาไปก่อนไปแล้วผม